สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับครูหมีมีเรื่องเล่า จะมาเล่าถึงเรื่องว่าครูหมีเนี่ยกว่าจะมาเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ พอดีว่ามีลูกเพจนะครับ ส่งข้อความมาถามถึงเรื่องว่า อยากจะเป็นอาจารย์พิเศษ หรืออยากจะทำ postdoc เนี่ย ครูหมีมีอะไรแนะนำบ้างนะครับ แล้วก็จะทำอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ครูหมีมีเคล็ดลับเนี่ยจะมาเล่าให้ว่าจบปริญญาเอกแล้วที่อยากจะเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ หรือว่าคิดว่าอยากจะเป็นอาจารย์เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไงครับโอเค งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราอยากจะให้เตรียมตัวก่อน หลังจากนั้นทำตัวเตรียมสอนแล้วก็หางานครับผมโอเคไอ้เรื่องคำว่าเตรียมตัวเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เตรียมตัวเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าหลังจากที่จบปริญญาเอกใหม่ ๆ แล้วเนี่ยหรือว่าจบปริญญาโทใหม่ ๆ แล้วเนี่ย ตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นอาจารย์พิเศษนะตัวเองมีงานประจำอยู่แล้ว แต่ก็อยากไปเป็นอาจารย์พิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับว่าก็คือได้รายได้พิเศษเพิ่ม อยากจะไปเป็นหรืออยากไปเป็นอาจารย์เลยเนี่ยแต่ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์การสอนมาก่อน แล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากทำอะไร สิ่งที่ต้องเตรียมตัวให้ชัดเจนนะครับ คือ 1. ต้องหาความถนัดตัวเองให้ได้ก่อน ความถนัดมาจากไหน จากสิ่งที่เราจบมานะครับ บางคนจบบริหารธุรกิจมา บางคนจบการตลาดมานะครับ ต้องหาความถนัดตัวเองให้ได้นะครับ หลังจากนั้นมองว่าเรามีความชอบอะไร เอาความที่ตัวเองถนัดเนี่ยหรือเชี่ยวชาญเนี่ยมาผนวกกับความชอบ เราจะมีความแตกต่างกว่าคนอื่น เพื่อให้สิ่งที่เราสอนไปเนี่ยมีความแตกต่างนะครับ อย่างครูหมีเองนะครับครูหมีเองเนี่ยจบปริญญาตรีทางด้าน IT มาปริญญาโททางด้านการตลาดนะครับ แล้วก็ปริญญาโททางด้านInteractive Multimedia คราวนี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเรามีความถนัดทางด้านแน่นอนละหนึ่งก็คือทางด้าน IT นะครับ อันที่2คือเราจะเริ่มรู้ทางด้านการตลาดและ เราก็จะเอาสองส่วนเนี่ยมาผสมกันได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครูหมีก็เอาไอ้ตัว Interactive Multimedia มาทำให้ IT การตลาดและ Multimedia เนี่ยมาผสมปนกันให้ได้แล้วก็มาเป็นความถนัดของเรานะครับบุผนวกกับความชอบของเรานั่นเองก็คือการที่ว่าครูหมีเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานกับสำนักพิมพ์ที่บ้านของครูหมีเองเนี่ย มันเลยทำให้เรารู้เรื่องการตลาดที่ลึก และ detail เข้าไปอีกนะครับ เราอาจจะไม่ได้รู้เหมือนกับว่าสำนักพิมพ์ที่ใหญ่ ๆ เขาเป็นแบบไหน เขาทำยังไงกัน แต่เรารู้ว่าเราทำสำนักพิมพ์แบบที่เป็น Family Business เป็นแบบไหน สิ่งนี้คือทำให้เราแตกต่างครับ เราสามารถเอาพวกนี้ไปเล่าให้ ลูกศิษย์เรา เล่าให้ บางทีเราไปบรรยายก็เล่าให้เขาฟังได้ว่าเรามีประสบการณ์แบบไหนและเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาผนวกกันได้อย่างไรนั่นแหละครับคือทำให้เราแตกต่าง งั้นเราต้องเตรียมตัวหาความถนัดให้ได้หาความชอบเราให้เจอแล้วต้องทำให้แตกต่างจากคนอื่นนะครับ เพราะว่าอาจารย์แต่ละท่าน ถึงสอนทางด้าน marketing เหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันใน detail ครับบางคนชอบเล่าเรื่อง บางคนชอบเล่าเคสเมืองนอกต่างๆบางคนชอบเอาเคสตัวเองมาเล่าบางคนชอบเอาเคสเพื่อนมาเล่าก็มีนะครับบางคนอาจจะชอบสอนจากการใช้ทฤษฎีมาลงมือปฏิบัติแล้วเอาปฏิบัติไปทำเป็นทฤษฎีต่อในอนาคตได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของพวกเราเลยนะครับความชอบของอาจารย์แต่ละท่านเลยนะครับว่าเราอยากจะสอนในรูปแบบไหนบางคนชอบสอนแบบเพื่อน บางคนชอบสอนแบบครูบางคนชอบสอนแบบพี่บางคนชอบสอนว่าเราเป็นเหมือนเป็นแนวผู้เชี่ยวชาญมาเล่าเรื่องให้คน ลูกศิษย์ฟังนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดความชอบของพวกเราได้เลยนะครับ หาทางของตัวเองให้เจอหาความถนัดของตัวเองให้เจอจะได้สร้างความแตกต่างของเราได้นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างสิ่งนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนต้องมีนะก็คือการทำตัว คำว่าทำตัวของผมหมายความว่ายังไงนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะให้เรื่องคือ 3E Ethical Empty แล้วก็ Empathy นะครับ Ethic เนี่ยคือจริยธรรมในการเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเลยขั้นจากการเป็นผู้รู้ ไปเป็นผู้สร้าง สร้างคน ให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้หลังจากนั้นเนี่ยเราเองจะต้อง empty empty อย่างไรนะครับ empty คือเราจะต้องเปิดกว้างเป็นเหมือนแก้วเปล่าอะครับ ไม่มีน้ำอยู่ในแก้วเลย รับทั้งจากผู้ที่อยากให้เราสอนก็คือเจ้านายเราเองในอนาคต นะครับเขาอยากให้สอนแบบไหนเราสามารถปรับวิธีการสอนได้ไหมนะครับหรือ เด็กๆอยากให้เราสอนแบบไหนเราปรับวิธีการสอนได้ไหมรับฟังเขาได้ไหมเข้าใจเขาได้ไหมนะครับ การมี empathy อีกอันนึงก็เหมือนกันก็คือการเห็นอกเห็นใจเด็กนะครับ เวลาเรามองเด็กนะครับผมเนี่ยสอนทั้งมัธยมปลายนะครับแล้วผมสอนทั้งมหาลัย เด็กมหาลัยเนี่ยด้วยความที่เขาโตขึ้น ด้วยความที่เขารู้โลกมากขึ้นนะครับทำให้สองกลุ่มนี้มีความแตกต่างกัน เราจะสอนเด็กมัธยมแบบหนึ่ง และเราจะสอนเด็กมหาวิทยาลัยแบบหนึ่ง แต่สิ่งที่ทั้งคู่เราต้องมีก็คือการ มี empathy ให้เห็นอกเห็นใจพวกเขานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาแน่นอนคือเขาอายุน้อยกว่าเรา ประสบการณ์เขาก็น้อยกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องดูผู้สอนของเรานะครับว่าเราควรจะ ให้เขารับผิดชอบในเลเวลแบบไหนนะฮะ มันมีเคสหนึ่งครับ ผมไปสอนเด็กเป็นปริญญาตรีปีหนึ่งนะครับ ผมจะเห็นได้ก็คือว่าเขาเริ่ม transition จากม.ปลายขึ้นมหาวิทยาลัย ความรับผิดชอบยังกำลังจะดีขึ้นแต่ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้น ยังไม่สามารถจัดทำรายงานได้ตามมาตรฐานที่เราต้องการนะครับ หรือว่า ทำในสิ่งที่เราต้องการและเคยบอกไว้ การที่เขากลับไปทำงานใหม่ เขาเลย deadline มาแล้วเนี่ย เราสามารถปรับ เขาได้ไหมหักคะแนนลงได้ไหมนะครับ แทนที่ว่าจะไม่รับงานเขาเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องย้อนกลับไปดูเสมอนะครับ ก็คือจุดประสงค์ จุดประสงค์ของเราที่มาสอน ที่เราเป็นอาจารย์ แล้วจุดประสงค์ที่เราจะสอนในวิชานี้ นะครับ ลองกลับไปดูว่าสิ่งที่เราจะหักคะแนนเขา สิ่งที่เราจะสอนเขา สิ่งที่เราจะให้โอกาสเขาเนี่ย มันสามารถตอบโจทย์จุดประสงค์ต่างๆของเราและจุดประสงค์ของคอร์สวิชาที่เราสอนได้ไหมนะครับ บางอย่างอาจจะใช้วิธีการ empathy เข้ามาสอนเพื่อให้เกิด จุดประสงค์ของเราและจุดประสงค์ของคอร์สอันนั้นก็ได้นะครับ การเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตรวมถึงกับการที่ว่าเราเองการที่เราเป็น มีจริยธรรมการเป็นครูนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเน้นนั่นก็คือว่าการที่เราทำหน้าที่เป็นครูหรือเป็นอาจารย์ แน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องให้เกี่ยวกับเรื่องการสอนนะครับ ถ่ายทอดความรู้ให้เขาได้องค์ความรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้นะครับ เราจำเป็นต้องมีเมตตา เข้าใจก่อนว่าผู้เรียนของเรามีปัญหาอะไรจากที่บ้านหรือเปล่าหนึ่งในนั้นนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟัง ช่วงโควิดนะครับ ทุกคนก็ต้องมีการสอนออนไลน์เนอะลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ยไม่ได้อยากจะเปิดกล้อง เพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาอาจจะต้องตามพ่อแม่ไปเรียนตามแต่ละที่หรือเปล่า สภาพบ้านเขาอาจจะไม่พร้อมในการเปิดกล้อง นะครับ เขาอาจจะเปิดกล้องแล้วแล้วเขาอายเพื่อนนะครับ หรือว่าการที่เขาไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ มีคนหลากหลาย อยู่ในหลังกล้องไม่สามารถมีพื้นที่ส่วนตัวได้ อันนี้เองนะครับ เราเองเนี่ยในฐานะ เป็นครูเนาะ เราก็ต้องรู้นะครับว่า เขาเนี่ย มีอะไรที่รู้สึกว่าไม่โอเคหรือเปล่า เราต้องมีเมตตาหรือว่าทำความเข้าใจกับเขามากพอครับว่า การเปิดกล้องเนี่ย มันตอบจุดประสงค์การเรียนรู้เราหรือเปล่า นะครับ ถ้าเปิดกล้องแล้ว หรือปิดกล้องไม่ได้เป็นอิชชูกับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรา งั้นมันไม่จำเป็นต้องให้เขาเปิดกล้อง อันนี้ก็คือเหมือนกันนะครับ เราต้องมีความเมตตาและเข้าใจในสถานการณ์ของเด็กแต่ละคน แล้วก็ปรับให้มันเหมาะ กับการเรียนรู้ของคอร์สของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีนะครับ ก็คือการที่เราเป็นนักวิชาการ เราจำเป็นจะต้องหาข้อมูลตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาส่งต่อให้เด็กได้ ในบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ เราก็ต้องบอกเขาไปตรงๆเลยครับว่าเราไม่รู้ ในฐานะนักวิชาการเนาะ เราไม่รู้เราก็บอกไม่รู้ แล้วเราจะไปหาคำตอบให้เขาให้ได้ครับ บางอย่างถ้าเป็นการคาดคะเนของเราเอง ก็ต้องแจ้งเขาว่าอันนี้คือการคาดคะเนของครูนะ ของอาจารย์นะ พวกเราลองฟังแล้วไปตัดสินใจดู อันนี้ก็คือสิ่งที่เราในฐานะนักวิชาการ ในฐานะครู ในฐานะอาจารย์เนี่ยสามารถบอกเขาได้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราคาดไว้ แต่ไม่แน่ใจเป็นจริง พวกเธอต้องไปเช็คต่อนะ เราเป็นครูครับ เราเป็นอาจารย์ครับ เราไม่สามารถรู้ได้ทุกเรื่องครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถหาข้อมูล แล้วก็เอามา support เราสามารถตอบเขาได้ครับ เด็กสมัยนี้ชอบครูและอาจารย์จริงใจนะครับ เราไม่ได้รู้ไปทุกเรื่อง สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะทำหน้าที่จะสื่อสารกับเขาให้ได้ตรงประเด็นที่สุดนะครับ การที่เด็กๆจะเปิดใจกับเราครับ หนึ่งในนั้นก็คือการที่เราต้องมี เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ มีการพูดคุย มีความเป็นเพื่อนกับลูกศิษย์ของเรานะครับ เราไม่ใช่มีแค่หน้าที่สอนอย่างเดียว แต่ต้องมีหน้าที่เข้าใจเขาด้วยว่าอะไรคือ pain point ของเขา อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ แล้วอะไรคือทำให้ได้ตามจุดประสงค์ของคอร์สที่เราตั้งไว้ สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือการประเมิน การประเมินคืออะไร คือการที่เรารู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีพัฒนาการมากน้อยขนาดไหนครับ โดยการไม่ว่าการฟัง การรับรู้การมองเห็น หรือว่าการตอบคำถาม หรือว่าการให้ทำข้อสอบนะครับ พวกการประเมินเนี่ยทำให้เรารู้ว่าในแต่ละคลาส ในแต่ละคอร์สที่เราสอนเข้าไปเนี่ยเขามีพัฒนาการมากน้อยขนาดไหน แล้วเราจะได้รู้ว่าเด็กแต่ละคนมีปัญหาอะไรที่เราต้องช่วยแก้ไขครับ โอเค งั้นเราก็ลองไปดูเพิ่มเติมต่อนะครับ ผมแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งสำหรับครูมือใหม่นะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ จิตวิทยาสำหรับครูช่วยได้นะครับ ให้เราสามารถที่จะเปิดหาเปิดดูแล้วก็รู้ว่าอะไรคือจุดที่เราควรจะเริ่มต้นนะครับในสิ่งที่ผมพูดมานั่นเองก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ โอเค เรามาถึงเรื่องการเตรียมสอนแล้ว หัวใจของมันก็คือการเตรียมสอน หลากหลายครูหลายคนครับ หรือว่าอาจารย์พิเศษหลายคน หรือผมเองสมัยเริ่มต้นเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเตรียมการสอนแบบไหน งง สิ่งที่ผมอยากจะให้เริ่มมองภาพกว้างๆของคอร์สทั้งคอร์สนะ สมมุติว่าบางคนอยากจะไปสอนแบบ 16 คาบนะ ก็มองทั้งภาพนะครับ บางคนอยากจะสอน 1 วัน แบ่งเป็น 3 ชั่วโมง เช้า 3 ชั่วโมงบ่าย มองภาพเป็นภาพกว้างนะ แล้วก็บางคนก็บอกว่างั้นผมขอสอนแค่ครึ่งเช้าก็คือ 3 ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่เราพูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอร์สใหญ่ ย่อยลงมาแล้วก็เล็กลงมานะครับ ทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องมีการออกแบบการสอนนั่นเอง ออกแบบการเรียนการสอนนั่นเองนะครับ มีโมเดลหนึ่งที่ผมอาจจะช่วยให้พวกคุณทำงานง่ายขึ้นนะครับ หรือเข้าใจกับมันได้มากขึ้น ก็คือ ADDIE Model นะครับ ADDIE Model เนี่ยมันก็คือตัว Instructional Design คือการออกแบบการเรียนการสอน ADDIE Model เนี่ยมันคือ process ช่วยพัฒนาเกี่ยวกับการอบรม หรือการออกแบบคอร์สเรียนการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อให้เกิดการเรียนที่มันมี effective มากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเพื่อให้ได้ learning experience ที่ดีที่สุด หรือประสบการณ์ในการเรียนที่ดีที่สุดของเด็กๆนะครับ ADDIE เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย A นะครับก็คือ analyze analyze นี่คือการวิเคราะห์ เราต้องวิเคราะห์ หลักสูตรนี้ก่อน อะไรคือจุดประสงค์ ที่ เราอยากให้นักเรียนให้ได้ แล้ว วิเคราะห์ว่าผู้เรียนเป็นใคร ความต้องการอย่างไร และเราจะให้เขาได้อย่างไร นี่คือการวิเคราะห์เลยนะครับ วิเคราะห์เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการให้เขา แล้วอะไรคือจุดประสงค์ในการเรียนนะครับ วิเคราะห์อย่างละเอียด หลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือตัว D เนาะเราก็มาดีไซน์ มันก็คือออกแบบนั่นเองนะครับ ออกแบบกระบวนการการเรียนรู้ ออกแบบการวัด ออกแบบการติดตาม ออกแบบการประเมินผล ออกแบบการเรียนการสอน ตั้งเป้าหมาย ที่เรากำหนดไว้นะครับ เราก็มาออกแบบ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราออกแบบแล้วเราก็มาพัฒนา ทำเป็น mock up class ขึ้นมานะครับ หรือเราก็ เขียนมันออกมาก็คือ develop เนอะพัฒนามันขึ้นมา ลงมือทำจากการที่เราออกแบบมาลงมือทำลงมือทำมันขึ้นมานะครับ จะเอา มาทำเป็นคอร์สต่างๆ ลง material ศึกษาหาข้อมูลลงมือทำนะครับ เอา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ implement นะครับ implement ก็คือดำเนินการการเรียนรู้ที่ออกแบบไว้เนี่ยเอาไปใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ evaluation ก็คือการประเมินผลมันออกมาว่า เอ้ยสิ่งอะไรที่เราต้องปรับแก้ ประเมินผลการเรียนรู้ตามเป้าหมายของเราที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะครับ อันนี้มันคือเป็นลักษณะแบบกว้างเนอะแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะมีอะไรเป็น guideline ของเราได้บ้างครับ การลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการสอน ในแต่ละคลาสเรียน หรือในแต่ละคาบนั่นเอง สิ่งที่ผมอยากให้ดูเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ คือการเตรียมบทเรียนในแต่ละครั้ง นะครับ พอเรามาเตรียมบทเรียนนะครับ เราจะต้องมีทั้งหมดประมาณ 5 ส่วนนะครับ อันนี้ก็คือผมพูดแบบรวมๆเนาะ จริงๆมันมีหลากหลายมาก แต่ผมเอาแบบกว้างๆที่คนเขาใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็คือมี 5 ส่วน ส่วนแรกเนี่ย ต้องมีการนำบทเรียน การนำบทเรียนก็คือการเข้าสู่บทเรียนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นบอกจุดประสงค์ในแต่ละครั้ง การทบทวนความรู้เก่า นะครับ ว่าเขามีความรู้เก่าอะไรมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมาทดสอบส่วนความรู้ก่อนเรียนก่อนที่เพื่อที่ให้รู้ว่าเขามีความรู้อะไรมาก่อนบ้าง จะเป็นการทดสอบในการถามปากเปล่า การทบทวน หรือว่าการลงมือ เขียนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลย ส่วนสอนเนื้อหา มาสอนลงเนื้อหาว่าในครั้งนี้เนี่ยเราอยากจะสอนอะไรบ้าง นะครับไล่ออกมา พอสอนเนื้อหาแล้วเขาต้องฝึกปฏิบัติครับ พอฝึกปฏิบัติเสร็จปุ๊บเราก็ตรวจว่าสิ่งที่เขาอะได้ความรู้ที่เราอยากให้เขาได้ เขาได้มากน้อยขนาดไหน แล้วเราจะได้เสริมอะไรเขา อะไรคือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ อะไรที่สิ่งที่เขาต้องไปแก้ หลังจากนั้นเราก็ประเมินความรู้หลังเรียนครับ ทั้งหมด 5 ส่วนเนี่ย ส่วนที่จำเป็นนะครับ ในทุกๆ ครั้งที่เราสอนนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับ อ่านง่ายนะครับ แล้วก็กระชับไม่ได้ยาวมาก ให้เราเปิดดูเลยครับว่ามันจะมีหลักวิธีการแบบไหนบ้างนะครับ ให้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะเล่าเรื่องการตามหางาน ผมครับสมัคร 2 ปีครับ การเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย เนี่ย จำเป็นจะต้องมีเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีความสำคัญและจำเป็นในการที่ว่าเราจะต้องหา role model ก่อนนะครับ หรือฝึก ของผมนะครับ ตามหาการสอนอยู่ 2 ปี ผมได้สอนเป็นแบบวิทยากรรับเชิญนะครับ เราจะต้องถามเพื่อนถามอาจารย์ที่สอนว่า อาจารย์ที่เคยสอนเราอ่ะมีอันไหนครับที่ผมสามารถเข้าไปอยากลองไปสอนทั้งที่ฟรีก็ได้นะ ให้เราได้ประสบการณ์ ให้เราได้ปฏิบัติ หรือมีเพื่อนคนไหนที่เป็นอาจารย์ และเรามีโอกาสให้เราได้เข้าไปลองสอนดู เราจะได้รู้ครับว่าการสอนจริง ๆ แล้วเป็นแบบไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในระหว่างที่เราตามหาการสอนตรงนี้เนี่ย เราเองนะครับ จะต้องฝึก ฝึก ฝึกและฝึก เอาสิ่งที่ผมเล่ามาให้ฟังทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้นะครับ เราอยากให้ทุกคนไปฝึก ฝึกเขียน ฝึกทำคอร์ส ฝึกการจริยธรรม ฝึกการเป็น empathy ฝึกการ empty การรับฟังทุกอย่างนะครับ อันนี้อยากให้ฝึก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 เข้าไว้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเรามีโอกาสที่ได้มาปฏิบัติงานจริง ได้ลงไปสอนจริง ๆ นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดี แล้วเด็กชอบ โอกาสที่เขาจะให้เรากลับไปสอนอีกเนี่ยมันก็จะมีสูงขึ้นนะครับ เหมือนกับงานอื่นๆนะครับ ถ้าเขาถูกใจเรา เจ้านายถูกใจเรา เด็กๆถูกใจเรา โอกาสที่เรากลับไปสอนได้ มันก็มีสูงขึ้นครับ การเป็นอาจารย์เนี่ย ชื่อเสียงเนี่ย มีเป็นเรื่องสำคัญด้วยเหมือนกันครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ก็คือเราต้องฝึกฝึกฝึก ตลอดเวลานะครับ ใครที่ยังไม่มีโอกาส ผมแนะนำให้ฝึกเขียนคอร์สไว้นะครับ เขียนออกแบบการเรียนการสอนของเราไว้เลย เราอยากจะสอนวิชาอะไร เราอยากจะสอนวิชา marketing เราอยากจะใช้เนื้อหาอะไร เราก็เขียนเนื้อหาขึ้นมานะครับ ถ้าเรายังไม่มีเวที ผมแนะนำให้ทำช่อง YouTube ขึ้นมาครับ เราฝึกสอนจาก YouTube ได้เลยนะครับทำเป็น 16 คาบทำเป็น 3 คาบก็ได้ หรือจะทำเป็น 3 ชั่วโมงในการสอนก็ได้ ออกแบบแล้วทำเป็นงั้นครับ เผื่อเวลา มีคนเขา มาเหมือนกับให้เราไปลองสอนดู แล้วเขาถามว่าคุณมีโปรไฟล์ไหนไหมส่งช่อง YouTube ให้เขาดูได้ครับ อันนี้ก็จะทำให้ช่วยว่าให้เขาตัดสินใจในการเชิญเราเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือไปเป็นอาจารย์พิเศษได้ง่ายขึ้นนะครับผม เราก็สามารถฝึกทาง YouTube นี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะบอกไว้ก็คือ เราไม่สามารถที่จะทำให้การสอนทุกครั้งของเรา มันพอใจทุกๆคนได้เหมือนกันครับ เพราะว่า เราอาจจะมีสไตล์ที่ไม่ได้matching กับตัวลูกศิษย์ณสถาบันนั้น หรือกับกลุ่มที่เราไปสอนอันนั้นนะครับ งั้นสิ่งที่เราจะบอกพวกคุณหรือว่าทุกคนก็คือ ทำใจครับ อาจจะมีfeedback ที่กลับมาดีบ้างไม่ดีบ้าง ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องฝึกแล้วก็พัฒนาตัวขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยิ่งเป็นอาจารย์ใหม่ ยิ่งเป็นครูใหม่ๆ โอกาสที่จะผิดพลาดมีสูงอยู่แล้วครับ งั้นสิ่งที่เราต้องทำได้คือการพัฒนาตัว ให้ดีขึ้น นะครับ ยึดหลักตัว 3E ที่ผมให้ไปนะครับ ตัว ethical empty empathy ครับ สามตัวนี้ผมว่าช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็ส่ง เข้ามาถามในเพจของอาจารย์บิลลี่ได้ หรือว่า คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ แล้วก็จะให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้เราขอเล่ากันเพียงเท่านี้ แล้วก็ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ